นี่ค่ะ น้ำซอสเคลือบไก่เคลือบผักหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานมาก ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้จะพามาหมักไก่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเตรียมผักทำอย่างอื่นกันนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้วิกกี้ใส่ผงปรุงรส น้ำตาล เล็กน้อย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทย โอเคแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้สามสิบนาทีนะคะ โอเคค่ะหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะ วิกกี้ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาไป ชุบกับไก่ที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะนำไปทอดนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็ ครบเวลาแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ วิกกี้ก็จะทำเขาประมาณนี้ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นำไปทอดกันเลย วันนี้วิกกี้ใช้ ไก่เป็น สะโพกไก่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อความนุ่ม เพื่อนๆทายกันออกหรือยังว่าวิกกี้จะทำเมนูอะไร วิกกี้จะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ วันนี้ ผัดแบบน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่า เดี๋ยววิกกี้ เอาไก่ลงมาชุบแป้งให้หมดก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเนาะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ อ่า ใส่ทอดเลยค่ะ ติดมือนิดนึง ทอดเขาให้เหลืองเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทอดให้เหลืองเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยววิกกี้ขอใส่ไก่ไปให้หมดก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้จะทอดเขาให้เหลืองกรอบเลยนะคะ คราวนี้นะคะ แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ที่วิกกี้ทอดให้เขาเหลืองกรอบนะคะ เพราะว่าเขาจะได้อมน้ำซอส น้ำซอสจะได้ฉ่ำอยู่ในเนื้อไก่นะคะ เพื่อนๆค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบว่าเหลืองกรอบก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่วิกกี้อยากทำให้เขาเหลืองกรอบนะคะ อืม เริ่มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วิกกี้ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟแรงเนาะ ค่อยๆทำไปเนาะ ทานของอร่อยต้องใช้เวลา ค่อยๆทำไปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไก่ของเราเริ่มสีเหลืองกรอบแล้วนะคะ วิกกี้ก็ค่อยๆกลับเข้าไปนะคะเพื่อนๆ วิกกี้อยากได้กรอบแต่ไม่ได้แข็งนะคะเพื่อนๆ ให้ข้างในเขายังแบบว่านิ่มๆอยู่ แล้วก็ เอ่อ น้ำซอสของเราเนี่ยเวลาผัดอ่ะ วิกกี้อยากให้เขาเคลือบตัวไก่นะคะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้ก็เลยต้องค่อยๆทอดเขาเนาะ เราก็ไม่ได้รีบไปไหนก็ค่อยๆทำไป นะคะ ของทุกอย่างทำอะไรออกมาด้วยใจจะทำออกมาได้ อร่อยสวยและดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ อ่า เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว ค่อยๆทำ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้จะทอดพริกด้วยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ยืนห่างๆก่อน กลัวจะเหมือนอดีตอีกนะคะ กลัวเขากระเด็นไม่ใช่อะไรค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นแผลแล้วหายยาก หายยากมากๆเลยค่ะ วิกกี้กลัว แต่ก็ชอบทำอาหารนะคะเพื่อนๆ แต่ก็กลัวร้อน กลัว กลัวกระเด็นอะไรพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อย่าดราม่าวิกกี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราคั่วให้เขาหอมนะคะ เพื่อนๆค่ะ อุ้ยนี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวลงมือผัดกันเลยนะคะ ตอนนี้วิกกี้ทอดไก่เรียบร้อย ทอดพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ยโยโย่ ไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ โอเค ใส่กระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็เหลืองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หอมเชียว อ่า วิกกี้จะใส่ หอมหัวใหญ่ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ วิกกี้จะผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกในระดับหนึ่งนะคะ เอาไปก่อน อ่า ผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หอมหัวใหญ่สุกในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกเหลือง พริกแดง พริกเขียวลงไปนะคะ ผัดให้หอมค่ะ ให้น้ำมันเคลือบ ตัวพริกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ วิกกี้ จะปรุงเลยนะคะ วิกกี้ใส่ซอสพริก เพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้วิกกี้ก็ กะกะเอาเนาะ โอ้เยอะ ใส่ ใส่มะซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้น้ำซอสเคลือบผักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ลงไปเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆชิมรสนะคะ ชิมรสเลยนะคะ เอารสตามใจชอบเนาะ เอาค่ะ รสของเราได้แล้วนะคะ วิกกี้จะใส่ ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ใส่พริกทอดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำซอสเคลือบไก่เคลือบผักหมดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อย จัดจานกันเลยค่ะ หอมๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำซอสเคลือบไก่นะคะ อู้หอมมาก สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่อร่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเอาไปทำตามกันได้นะ ไม่ยุ่งยาก แถมอร่อยมากค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะกับข้าวเย็นนี้ของวิกกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงซอสมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆค่ะทำง่ายๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆเอาไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็มีไข่ต้มค่ะง่ายๆเลยค่ะ พี่ขอมาแค่นี้นะคะวิกกี้จัดให้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิกกี้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะมาถึงจัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเอ่อไก่ผัดเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆค่ะง่าย ๆนะคะน่าทานมากเลยค่ะ น้ำซอสนี่เคลือบไก่เคลือบผักหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะแต่ว่าพี่เขาไม่ทานข้าวค่ะ พี่เขากำลังคลีนอยู่นะคะ ก็คือพี่ทานไข่ขาวค่ะ วันนี้นะคะคลิปของวิกกี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วิกกี้ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปวิกกี้เด้งปุ้งขึ้นมาก็ขอให้เพื่อนๆเข้ามาชมกันได้นะคะ เพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วิกกี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย